มอนต้มยำค่ะ ใส่มะนาวแท้ค่ะ
เอาหัวปลาไปก็ได้
เอาเอาเป็น
หัวปลาแซลมอน
เอาหัวปลาแซลมอนนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ สดมากเลยค่ะเนื้อ น่ากินนะ อร่อยค่ะ
น้ำเยอะนะ
จ้าน้ำเยอะเหรอคะได้ค่ะได้ค่ะผักได้ได้ ของลุงน้ำพริกกับหัวปลาแซลมอนสองอย่าง
คนเยอะตั้งแต่ตั้งร้านเลยนะคะ อร่อยกันเลยค่ะที่ร้านป้าปรางนะคะ มาอุดหนุนกันได้ น่าทานทุกอย่างเลยนะคะ
อะไรไม่เอาใช่ไหม น้ำผักอะไรไม่เอาเนาะ จ้ะ หนูเอาข้าวไหมลูก อ่า อันนี้ก็
ศาลาริมน้ำนะ
ถุงนี้ผักแถมค่ะ
ศาลาที่รอให้ผู้โดยสาร
จ้าอันนั้นเป็นปลานิลปลานิลผัดข่า
ร้านป้าปรางนะคะ ที่ตลาดปทุมธานีค่ะ
ใครมาก่อนคะ เจ้านี้ ของหนูไม่อะไรลูก
ผมเอาต้มเทโพครับ
แกงตักนะคะ เริ่มต้นที่ สามสิบ บาท ตอนนี้ตั้งร้านยังไม่เสร็จเลยนะคะ คือคิวตามนี้เลยนะคะ คนรอคิวเยอะมารอ มารอซื้อเพราะว่าป้าปรางทำอาหารอร่อยนะคะ
เจียวรับผักด้วยไหมคะ
รับครับ
ค่ะ
ร้านป้าปรางจะอยู่ตรงโซนกลางนะคะ อยู่ตรงหน้าศาลพระพรหมนะคะ แล้วก็อยู่ตรงโซนตรงหน้าร้านทองตรงนี้นะคะ
เจียวเทโพ
เกี๊ยวเทโพ
จ้ะแล้วก็
อ่าเต้าเจี้ยวเอาสามชุด
ได้ค่ะได้ค่ะลุงก็
แล้วก็เทโพแล้วก็หมูอบชุดถุงหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ เออหมูอบเพิ่มอีกถุงหนึ่งเต้าเจี้ยวสามชุดนะคะ ลูกค้าข้าวรับไหมคะ
ครับผม ข้าวไม่เอาครับ
จ้าจ้าจ้า หมูอบสามหมูอบถุงหนึ่ง
เปิดแอร์ลงห้องประชุมใหญ่ เออ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้ววันนี้วันอะไรวันศุกร์
สองร้อยร้อยเจ็ดสิบกับสองร้อยเท่าไหร่ลูกค้าสามร้อยเจ็ดข้าวเท่าไหร่
สามร้อยเจ็ด ข้าวห้าถุง
ข้าวห้าถุงเหลือเท่าไหร่นะสามร้อยเจ็ด
สามร้อย สามร้อยสองร้อยสามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบกับห้าสิบเป็นเท่าไหร่
สามร้อยเจ็ดสิบห้าสี่ร้อยยี่
อ่า อันนี้แถมมักกะโรนีให้ไปชิม
ขอบคุณค่ะว่ามันก็กรณีเหรอ
ค่ะ
มีแถมมักกะโรนีด้วย
ใช่ค่ะ
จะรู้ใครอยากได้เอาไหม
เอาไหมกินป่ะ
ได้ครับ
เอาได้ป่ะ โอเคไม่เราเอาหมี่ชมพูไหม อ่าได้ได้เปลี่ยนได้ อ่าแต่ยำวุ้นเส้นนะจ๊ะ แล้วหนูเอาข้าวเปล่าไม่เอาโอเค ต้มข่าจ้า